สวัสดีค่ะ อยู่กับวิอ้ายนะคะ นี่ วันนี้ อ้ายได้ ของเล่นตัวใหม่มาอีกแล้วนะ อันนี้ก็จะมา รีวิวอ่ารถเข็นเนาะ ของเราเนาะ
กลับหัว
<laughs> กับหัว อ่ะรุนแรงหน่อยนะคะ นี่นะคะเราสั่งมาจาก shopee นะคะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเนาะไซส์ M นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันเนาะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ นี่ได้มาใหม่ๆสดๆเลยเพิ่งไปรับมานะ มาดูกันเลย อันนี้อาจจะ ไม่มีอุปกรณ์เนาะ นี่ เราจะมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ขออนุญาตใช้ตัวสมอบกเนาะ จิ้มเลยละกันเพื่อความรวดเร็วนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ เป็นรถเข็นที่เราได้เนาะไซส์ M เนาะ เราจะมาดูว่าข้างในมันใหญ่ไหม เพราะเท่าที่อ้ายคิดนะมันมี M กับ L นะ นี่ทางออก โอ้ เล็กๆ
มันเล็กมากเลย
เล็กๆมาก เล็กๆน่ารักอ่ะ นี่ มี ตรงนี้ให้ด้วยนะ ลักษณะของรถเข็นที่เราได้นะคะไซส์ M นะ ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ สี่สิบเก้า เนาะคูณ หกสิบห้านะคะ เกือบเจ็ดสิบเนาะ นี่ ล้อนะคะ ล้อก็จะเป็นยางนะ พัสดุตัวนี้เป็นยางนะคะ เป็นยาง ตัวนี้เป็นเหล็กนะคะ อ่า เป็นเหล็ก นี่ ลากอย่างนี้ได้นะ มันน่ารักอะ มันเล็กๆน่ารัก ตัวนี้สามารถยืดอย่างนี้ได้ ลงอย่างนี้ก็ได้เนาะ มีตัวล็อกให้นะคะ มี อ่า ตรงนี้เนาะจะเป็นกระเป๋าตอนเก็บนะคะ มีช่อง ใส่ขวดน้ำตรงนี้เนาะ ถือว่าน่ารักกว่าที่คิดเลย ส่วนเวลาเก็บของมันคือนี่ เห็นห่วงตรงนี้ไหม อ่ะ อันนี้พับไปก่อนชึบ เห็นห่วงตรงนี้ไหมคะ เวลาเก็บก็แค่ดึงขึ้น ดึงขึ้นแล้วก็ เอา ตรงนี้นะคะ แป๊บสมตรงนี้ ยกได้เลย นี่ เจ๋งอะเที่ยวของมันนะคะ เวลาเราจะใช้งานแล้วเราก็แค่ทำนี้ไว้อย่างนี้ อ่ะรู้สึกว่ามันใส่น้องหมาได้สบายเลยนะ เห็นเขารีวิวตัวนี้นี่คนสามารถขึ้นไปนั่งได้นะคะ นี่ ประมาณนี้เลย รถเข็นของเรา อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความแข็งแรงกันเอาเธอขึ้นไปนั่ง นี่นะ นั่งได้นะทุกคน แล้วเราจะลองลากกัน ได้นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ <laughs> โอเค ใช้งานจะเป็นยังไง เดี๋ยวไอ้จะไป ใช้รีวิว คลิปใหม่ให้ดูกันเนาะ วันนี้ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ นี่ถ้าใครจะซื้อนะคะ สามารถพิมพ์ไปที่ shopee ได้เลยนะ ตอนนี้ไอ้ซื้อมาก็ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยนะคะ ไม่ถึงสองพันเนาะถือว่าน่ารักดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไม่แน่ถ้าใช้ไปแล้วอาจจะขยับเป็นไซส์ L ก็ได้เนาะวันนี้ ไปแล้ว